มาดูการติดตั้ง Microwave นะครับ ในกล่องก็จะมีตัว Microwave นะครับ แบบนี้ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มา ก็จะมีอันนี้จานหมุน แล้วก็อันนี้เป็นวงล้อหมุนนะครับ แล้วก็จะมีถุงนี้เป็นถุงอุปกรณ์สำหรับติดตั้งนะครับ หน้างานที่เตรียมก็ต้องเป็นตู้แบบนี้ ตัดขนาดตาม size cut ของแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยให้เตรียมปลั๊กแบบนี้หนึ่งจุด คือมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะที่สายที่สายไปถึงอ่ะ แต่ให้มีปลั๊กไว้เพราะว่า Microwave ส่วนใหญ่ของเราอ่ะมันจะมีปลั๊กมาเกือบทุกรุ่น ก็สามารถเอาปลั๊กเสียบได้เลย แล้วก็ในกล่องมันจะในในเครื่องนะ มันจะมีแผ่นนี้เป็น template สำหรับติดไอ้ตัวเนี้ยอุปกรณ์ที่เขาให้มา จะเป็นตัวนี้ หน้าตาแบบนี้ ตรงนี้เขาจะบอกตำแหน่งสำหรับยึดไอ้ตัวเนี้ย ก็คือให้เส้นตรงนี้อยู่ตรงกึ่งตรงกลางเครื่อง แล้วก็มันจะมีเส้นเป็น front edge แบบนี้ให้ตรงกับขอบตู้ แบบนี้ ให้เส้นนี้มันตรงกับขอบตู้ แล้วก็เอาตัวเนี้ย วางลงไปตามรูป template แบบนี้ แล้วเราก็ยึดลงไป ยิงสกรู มันก็จะอยู่ตรงกลางตู้แบบนี้ เพื่อสำหรับเวลาที่ใส่ Microwave เข้าไปเนี่ย มันจะดันไม่ถอยหลังเข้าไปด้านใน แต่จริงๆแล้วตัวเฟรม Microwave อ่ะ มันจะติดอยู่ที่ขอบนี้อยู่แล้ว ด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวา มันก็จะไม่ดันเข้าไปข้างในอยู่แล้ว ตัวเนี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยจะติด ถ้าเกิดว่าเราเจอตู้ที่ขอบข้างอ่ะ มันค้ำกับตัวเครื่องอยู่แล้ว เขาก็จะไม่ค่อยติดตัวนี้กัน ก็แทบจะโยนทิ้งไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเจอตู้ที่มันขอบเนี่ย มันไม่ค้ำก็คือไซส์ตู้เนี่ยพอดีกับตัวเครื่องเนี่ย ก็ต้องติดตัวนี้เพื่อไม่ให้มันดัน Microwave ถอยเข้าไปข้างใน ทีนี้ไอ้ตรงถุงเนี้ย มันก็จะมีฝาปิดดำๆแบบนี้ กับสกรูตัวนี้ยาวๆ เอาไว้ยึดเครื่องเวลาตั้ง อ่ะพี่เตยกเครื่องมาเสียบหน่อยเวลาติดก็เสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ดันเครื่องเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เปิดประตูออกมา เราจะเห็น รูนี้เห็นไหมมันจะมีรูอยู่หนึ่งรูอยู่ตรงกลาง เราก็เอาน็อตตัวเนี้ย ใส่เข้าไปแล้วก็ยิงยึด ให้มันทะลุไม้พื้น เพื่อยึดเครื่องไม่ให้ดิ้นนะครับ เสร็จปุ๊บ ไออุปกรณ์ในถุงเมื่อกี้มันจะมีอีฝาดำๆเนี้ย เราก็เอาฝาดำๆเนี้ยมาปิดตรงนี้ เพื่อบังหัวน็อตบังรูให้สวยงาม แค่นี้เองจบแล้วการติดตั้ง Microwave ไม่ยากเลย นะครับ แล้วก็ใส่จานหมุนใส่ขารองจานอะไรให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย